ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดกครับมื้อนี้บ่าวดมกับพาพี่น้องเฮา คุดสุขุทุกคนนะครับเด้อ ทั้งในและต่างประเทศเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ กราบสวัสดีไปยัง เอฟ ซี หลายๆประเทศครับ ฟังอ้อแน่ฟังมีอ้อแน่กะ เป็นภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาผู้ไทยครับพี่น้อง ภาษาผู้ไทย ผู้ไทยแห่งเมืองกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโดมละพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง ก้อนหิน รูปลักษณะเพิ่น คือเต้าครับ คือเต้าคักเพิ่นว่า ทางก็อาจจะยากจักหน่อยครับยามฝน กกไม้กกตอกะซับทับคือเขิง คือเขิมกะหลายครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำบ่าวโดมครับติดตามมาเบิ่งน้ำบ่าวโดมลูกดกครับว่ามันละคือซ้ำเลือเนาะครับเนาะ กะ ผู้นำทางผมกะ กำลังพาไปเบิ่งครับ เพิ่นเคยมาเห็นแล้วเพิ่นว่าคืออีหลีครับ ได้โหได้กระโตได้กระดองครับพี่น้อง บ่าวโดมกะได้ยินข่าวกะ อดไม่ได้ครับที่ละพาพี่น้องเฮามาเบิ่งครับ ก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าผู้เจ้าผาด้วยครับเด้อขออนุญาต เอาภาพไปเผยแพร่ครับ สู่สายตา ผู้เบิ่งทั่วโลกครับ ลูกหลานกะต้องขอ ขมาครับ
นี่เด้อดม เห็นแล้วบ่โหเต้ากัน
เห็นแล้วฮอดแล้วบ่
นี่เด้โหมัน นี่ต้นใหญ่ๆที่มัน ชัดเจน
หามุมถ่ายที่ไม่ย้อนแสงเนาะ สวัสดี เอฟ ซี นะครับบาตอมคนนำทาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้าวบึกเต้าครับ
ครับพามาเบิ่งเต่ามานี่เพิ่นก็ได้ช่อง YouTube เพิ่นอยู่ด้วยครับเด้อ ซื้อช่องมาได้เลยฮะ บอก เอฟ ซี ฝากติดตามได้ครับ โอ้เบิ่งไกลๆคืออีหลีเลยครับนี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเบ้าดมหามุมหามุมกล้องก่อน
ได้กระตูพร้อมเนี่ยทำงาน
<coughs> โอ้กกไม้อาจจะบังเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮ้อ พี่น้องเบิ่งมุมกว้าง โอ้ถือกล้องท่านี้ก็แต่หึงเขาเลยเนาะป่านนี้ เอา
ถึงก็เบิ่งข้างใน
ก็สวัสดีทุกทุกคนนะครับเพื่อพี่น้องเด้อเอามาแล้วกะ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับพี่น้อง กะ
กระโตโหมัน
ได้ก้อนหินก้อนนี้มีลักษณะคล้ายกับเต่ายักษ์นะครับพี่น้องพี่น้องนะ
เอ้า นี่เลยรูปกลาง
มี มีหัว มีหัวครับพี่น้องมีหัวมีข้อมีตู่มีลำตู่ ตะกี้เพิ่นว่าไต่ข้างนี่สิ ผู้มาหาเห็ดหรือว่าคนเดินดงเดินป่าเพิ่นเสียเงินไปหยอดไว้เนาะครับเนาะเป็นการสื่อทางเนาะ เป็นการสื่อทางน้ำเจ้าผู้เจ้าพา คือคักอีหลีนะครับพี่น้องคือคักอีหลี นี่ อันนี้ก็ เป็นเป็นแค้เป็นแค้ครับไว้หลบฝน ผู้มาหาเห็ดผู้มาเลี้ยงสัตว์ครับพี่น้อง
เรียกว่าผมเขาทุบเอาแล้ว
โอ้มีคนมาทุบเอาเงิน
แหมเงินโบราณ
ได้ผู้มาทุบเอาเงินเนาะ
นี่เงินโบราณนี่
โอ้ในเงินโบราณพร้อมบ่
แหมเขาทุบเอา
โอ้ อันนี้ของห้องมาเผลอนี่ขี้สูดหรือขี้เผลอ ขี้สั่งหรือขี้เผลอนี่ ตอม ของขี้เผลอนี่
พิสูจน์มั้ง
ขี้สูดบ่ นี่ครับนี่พี่น้องเบิ้งครับนี่
คือบ่เต่า
รูปลักษณ์นี่คล้ายหัวเต่านะครับนี่
เต่าใหญ่
อ่าซอยซอยคอมเมนต์มานะครับซอยคอมเมนต์มาว่าคือนี่ไม่คือ
งั้น
นี่
ทางหน้าพุ่น
อ่า
ท่านได้ถ่ายมาทางนี้
อันนี้ผมเพื่อเบิ้งด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างนี่ลายกระดองเพิ่นก็ได้เลยครับพี่น้องนี่ไม่แม่นเว้าเอาได้ครับนี่ อ่านี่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  นี่นี่นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง ฝะช่องอยู่ป่ะ มีฝะเนาะอ่าโอกาสหน้าพาใหม่ บ่าวต้อมเพิ่นกะ ได้เปิดช่อง YouTube กะเพื่อพี่น้องเฮามาซอย เป็นแรงเชียร์แรงใจเพิ่นเนี่ยนะครับเด้อขอกำลังใจเพิ่นเนี่ย
ทางหน้าพุ่นคือ
อันนี้ อันนี้รูปเต่านะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่รูปเต่าครับก้อนหิน ที่มีลักษณะคล้ายเต่า คล้ายอย่างมากครับคล้ายอย่างมากไม่ใช่คล้ายนิดเดียว มีเหมียนคือหน่อยๆนะครับคือหลายๆครับ นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งมุมนี้ครับมุมหัวนี่ นี่นี่นี่ด้านหน้าครับนี่ ด้านหน้ามันจะเป็นภาพแบบมันซ้อนเดี่ยวเนาะมันจะเบิ่งมีออกคือด้านข้างครับพี่น้อง แต่ว่าถ้ามาเบิ่งด้วยด้วยตาอีหลีนี่ ถ้ามาเบิ่งมาชมด้วยตานี่พี่น้องสิร้องโอ้คือคือคักแท้โลดครับพี่น้อง อันนี้บ่าวดมบ่แม่นเว้าเอาบ่แม่น บ่แม่นอุปโลกเลยครับพี่น้องตอนนี้เครือยังหุ่มเพิ่นไว้อยู่นะครับเนาะ ถ้ามันแปลนนี่ มันสิคือคักกว่านี้ครับพี่น้องเป็นมีตามีปากมีหัว มีข้อ ได้กระตู แล้วก็ได้ตุ่มกระตุ้มกระตั้มคือคือเดียวกับอยู่เรือกระดองเต่าครับพี่น้องอันนี้บ่าวดมกะ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ กะ นี่ ถ้าถ้าเบิ่งคืออาจจะมองไม่ออกนะครับเนาะถ้าถ้าเบิ่งแบบนี้นี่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  พี่น้องนึกภาพได้นี่ครับนี่ เต่าเพิ่น อันนั้นพื้นท้องเพิ่นนี่ครับนี่พื้นท้องนี่ พื้นท้องเพิ่นอันนั้นก็เป็นกระโตครับบักใหญ่เลยครับนี่ หินก้อนนี้นี่เป็นร้อยร้อยตันครับพี่น้องมีเหม็นน้อยๆเด้ เป็นร้อยร้อยตันครับไม่เพลือเพลือได้ต้อง ดินเพลือ เฮ้แตนบ่
ตะเกียบบ่
เอ้าเพิ่นได้เจ้าได้จอมเฝ้าอยู่เนาะ อ๋อ ดูหลานขอโทษขออภัยเด้อนี่ครับพี่น้องนี่ เอามาเบิ่งครับนี่ อันนี้เป็นธรรมศาสตร์สร้างขึ้นมาครับพี่น้องธรรมชาติสร้าง แต่เพิ่นก็สร้างได้คล้ายกับ กับเต่าอีหลีครับพี่น้องอันนี้ บ่าวดมกับดันด้นมาเลยครับเด้อ
นี่คือพันไดเต่าก็ยังเห็นอยู่
อ่า อ่าน
คือพันไดเต่า
เนี่ยนั่นนั่นพี่น้องเครือบันไดเตากับมีครับนั่น ปีนปีนขึ้น อันนั้นก็หูสร้าง
แต่หลังเพิ่นไม่ได้ขึ้นไปเบิ่งเนาะสูง
แต่ข้างหลังบ่าวดมบ่สามารถขึ้นไปได้มันมันต้องขึ้นอีกด้านหนึ่งครับพี่น้อง มันต้องใช้เวลาตอนนี้ก็สิค่ำแล้วครับพี่น้อง
มัน
กะ
นี่ได้ป่ะดูมุมนี้
มื้อนี้บ่าวดมสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งมาเบิ่งเต่าซะก่อนครับมื้อหน้า มื้อหน้าบ่าวดมสิพาไปเบิ่งห้อย ห้อยคือรอยเท้ามนุษย์ครับแต่ใหญ่ใหญ่เกือบศอกครับพี่น้อง อยู่ในก้อนหินครับฝังไว้ในก้อนหินเลย บ่าวดมสิไปพิสูจน์เบิ่งอยู่ครับพี่น้องสิไปขอขมาเพื่อนแล้วก็ขอเพื่อนเผยแพร่ ทางโลกออนไลน์ครับให้ชาวโลกได้เบิ่งได้เห็น กะมื้อนี้กะบ่าวดมกะ ขอเพิ่นครับขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ว่าให้พี่น้องเฮาได้เห็นแน่ให้ชาวโลกได้เห็นแน่ครับอันนี้ก้อนหินคือ หัวเต่า บ่แม่นมีแต่หัวเด้ครับลำตัวนี่ลำตัวนี่พื้นท้องนี่ มีเบิดครับพี่น้องนี่ นี่นี่บ่แม่นก้อนน้อยนะครับก้อนบักใหญ่เลยครับนี่ ก้อนบักใหญ่เลยครับเบิ่งเฮิงทั้งหลังทั้งกระดองกะ มีครับเป็นสันเป็นหยังมีเบิดครับแต่ว่าทั้งหางบ่าวดมบ่ทันไปอ้อมครับมื้อนี้ขอให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อน มื้อหลัง เดี๋ยวบ่าวดมกะสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ห้อยตีนใหญ่ คล้ายๆกับห้อย มนุษย์โบราณหรือจังใดนี่แหละครับแต่ว่าจังใดนั่นบ่าวดมก็ต้องไปเห็นกับตาซะก่อนตอนนี้ได้ยินแค่คำล่ำลือครับพี่น้อง พิกัดกะ บ้านกุดหว่าตำบลกุดหว่าอำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ อืม ถ้ามุมไกลนี่แห้งคือคักครับพี่น้องแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีต้นไม้บังซื่อครับพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งไปแล้วก็มโนภาพกับบ่าวดมบ่าวดมลูกดกไปนำเลยครับเด้อ บ่าวต้อมเพิ่นว่าแต่กี้สิมีคนมาหยอดเงิน เป็นเงินโบราณครับในใต้ข้างเตา
เขามาทุบเอา
ก้อนหินน่ะมีคนมาทุบเอาแต่ว่า บ่าวดมก็บ่สามารถบอกได้ว่าเป็นผู้ใดเนาะมันก็บ่มีผู้ใดมาจอบมาเฝ้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ผู้ใดเอาไปก็ เพิ่นก็ สิสำนึกอยู่หรอกครับว่าเอาไปเอาไปแล้วก็บ่มีประโยชน์หยังหรอกครับ อาจสิเกิดโทษเสียได้ซ้ำเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็ รักษาไว้ให้ลูกหลานเฮาได้เบิ่งดีกว่าเนาะครับเนาะพี่น้องธรรมชาติอันสวยงาม อันสิมีต้นไม้กับเครือนี่บังครับถ้าบ่สั้นนี่สิเห็นแบบแจ๋วแหววเลยครับ นี่นี่ด้านหัวครับนี่พี่น้องนี่ ด้านหัวครับพี่น้องนี่เห็นบ่ บ่รวมสี่สี่นิ้วเบิ่งอันนี้คือด้านหัวอันนี้ข้ออันนี้ใต้ท้อง ทั้งนี้ทั้งหลังครับทั้งหลังนี่นี่ นี่เป็นรูปร่างรูปร่างคักเลยครับพี่น้อง บ่าวต้อมกับพาบ่าวดมมากอะมื้อนี้กะบ่าวดมกับขอขอบมกขอบเจอหลายๆครับ ครับอ่ะกะ สวัสดี เอฟ ซี นะบ่าวต้อม สวัสดีเทื่อนึงครับสวัสดีเทื่อนึงจื้อนะเทื่อนะเพิ่นก็จะพาบ่าวดมไปเบิ่งห้อย
สวัสดีครับ พ่อหาเบื้องของแปลก
ตีนคือห้อยตีนมนุษย์ครับ
ได้หดปะได้บ่ดมเนาะ
แม่นนะผมเออบ่าวดมก็เล่งนี่นะมันมันมันคล้ายๆปะครับต้องให้พี่น้องเบิ่งไกลๆครับมันน่ะ
นั่นดิปะก็ได้ อืม ปะตา ปะ
เบิ่งมุมนี้นี่หัวเต่า
ตาก็ได้บ่
ตาก็ได้ปะก็ได้หูดังก็ได้ข้อก็ได้ ท้องก็ได้หลังก็ได้ด้านห่างก็ได้ครับพี่น้องคุณ
อืม
เป็นลักษณะว่าเพิ่นกำลังจะ
อืมหันหัน
ลักษณะหันหน้าลงลงห้องน้ำครับนี่
ลงจะส้มประทานมันดิ
ลงเสื้ออ่างเก็บน้ำห้วยจุ่มจังครับพี่น้องเด้อ อันนี้เป็น ธรรมชาติสร้างครับพี่น้องไม่ใช่ฝีมือมนุษย์แต่เป็นฝีมือธรรมชาติ สร้างสรรค์ให้ก้อนหินคล้ายรูปเต่ายักษ์ครับพี่น้อง เฮามาแล้วก็กดเฮอกำลังเจอกับบ่าวดมลุดกละกาบ่าวต้อมคนนำทางนำเหนือครับเด้อเธอนาเพิ่นกะลาผ้าบ่าวดมไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเห็นไว้หลายมองอยู่ครับทั้งห้อยไดโนเสาร์ทั้งห้อย ตีนมนุษย์ใหญ่ครับพี่น้องกะ สำหรับคลิปนี้กะ กินเวลามาเหิงแล้วกะขอขอบคุณพี่น้องขอขอบมกขอบเจอครับที่เข้ามากดติดตามรับชมกดเฮอกำลังเจอ แล้วกะ กดซับตะไคร้ เฮอกับบ่าวดมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ กับผมบ่าวดมลูกดกกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ